หมอทำ <coughs> แกงเขียวหวานนะครับ แต่ผสมอ่า น้ำพริกแกงเผ็ดไปหน่อยนะอ่า แกงเขียวหวานหมูชิ้นแล้วก็มีหมูเด้งด้วยนะครับ นี่ครับ อร่อยอร่อย พี่หมอก็จะใส่ <coughs> โหระพาลงไปนะครับ เราจะมีพริกแดง